สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่ 116 กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะเช่นเคยค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ค่ะ 084-915-8065 โทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์จ้า วันนี้แม่บ้านมีพระพี่รับชมกันนะคะพี่ค่ะเรามาดูรายการแรกกันนะพี่นะยังไงก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะพี่นะฝากร้านแม่บ้านน้อยๆด้วยจ้า อันนี้เป็นเขี้ยวหมีแกะนะพี่เป็นเต็มเขี้ยวเลยนะพี่นะ เป็นเขี้ยวหมีแกะมีจานแบบนี้นะพี่แกะเต็มเขี้ยวเลยนะคะพี่ขา มีจานเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะลวดลายสวยงามนะพี่ เขาแกะศิลปะเขาสวยงามมากเลยพี่ขานี่นะคะ เป็นลักษณะเขี้ยวหมีแกะนะพี่นะ สวยๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะเป็นเขี้ยวหมีแกะนะคะพี่ขาเต็มเขี้ยวนะพี่นะแกะเต็มเขี้ยวมีจานทั่วตัวนะพี่นะนี่นะคะสวยงามนะพี่ศิลปะเขาสวยงามมากๆเลยจ้ะ นี่นะคะตัวใหญ่ด้วยนะพี่อันใหญ่นะคะอันไม่เล็กนะพี่นะ ใหญ่นะคะพี่นี่นะคะองค์นี้เป็นเขี้ยวหมีแกะนะคะพี่ รายการถัดมาเป็นสมเด็จนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่คะ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะเก่าๆเป็นเนื้อเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ๆชมค่ะพี่นี่นะคะนี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ขาขอบเป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะ ขอบเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะนี่เป็นลักษณะด้านหลังของสมเด็จเก่าเนาะพี่เนาะพี่ๆที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่ขานี่นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ รายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะพี่ขานี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงปู่เผือกนะพี่นะนี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกรุ่นสีหบรรลือนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกรุ่นสีหบรรลือนะพี่นะ ชัดเนาะพี่เนาะชัดนะคะพี่เป็นลักษณะ ประมาณนี้เนาะดูด้านขอบกันนะคะพี่ นี่นะคะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะอันนี้เป็นหลวงปู่เผือกรุ่นสีหบรรลือนะคะพี่ขาพี่ๆที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านเข้ามานะพี่นะ 084-915-8065 มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า อ้าวรายการถัดมาเป็นพระผงตะเคียนนะพี่นะเป็นพระผงตะเคียนหลวงปู่บุญนะคะพี่หลวงปู่บุญวัดปอแดงนะพี่นะนี่นะคะเป็นเนื้อออกสีน้ำตาลนะพี่นะ รายละเอียดสวยงามนะพี่กลีบบัวแบบสวยมากเลยพี่ขานี่นะคะพี่เป็นลักษณะพระผงตะเคียนหลวงปู่บุญวัดปอแดงนะคะพี่ขานี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่ด้านหลังมียันแบบนี้นะพี่นะ แล้วก็มีลักษณะเป็นมวลสารตรงนี้นะพี่เขียนว่าศีลสมาธิปัญญานะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระผงตะเคียนนะคะพี่ขาหลวงปู่บุญวัดปอแดงเนาะ นี่นะคะ รายการถัดมานะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสวงนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อสวงนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญออกสีทองเนาะพี่เนาะ นี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญเสมาหลวงพ่อสวงรุ่นหนึ่งนะคะพี่ขาเขียนว่ารุ่นหนึ่งแบบนี้เนาะพี่เนาะ นี่เป็นเหรียญออกสีทองทองนะพี่นะ นี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อสวงหลวงปู่สวงนะพี่ขานี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ ชัดเนาะพี่เนาะไม่ชัดเจนยังไงพี่ๆโทรหรือทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่นะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าๆกันแบบนี้เลยค่ะพี่ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะพี่ขาเดี๋ยวยังไงฝากพี่โทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ 0849158065 นะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะ นี่นะคะองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่มีตะกรุดด้วยนะคะพี่ขาเป็นลักษณะมีตะกรุดตรงใต้ล่างแบบนี้นะพี่นะนี่นะคะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่นะเป็นเหรียญใบโพหลวงพ่อลีนะพี่นี่นะคะ ปี 2500 นะพี่นะ ชัดอยู่เนาะพี่เนาะนี่นะคะเป็นเหรียญใบโพหลวงพ่อลีปี 2500 นะคะพี่ นี่ค่ะชัดนะพี่นะนี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญใบโพนะพี่นะ หลวงพ่อลีปี 2500 นะพี่นะอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ขา นี่นะคะอยู่ในเลี่ยมรับไปพร้อมใช้ได้เลยนะพี่ขานี่นะคะ อ้าวองค์นี้เป็นเหรียญใบโพหลวงพ่อลีนะคะพี่ปี 2500 นะคะพี่ขานี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นพระผงหลวงพ่อลีนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นพระผงสีดำๆแบบนี้นะพี่นะ องค์นี้เป็นพระผงหลวงพ่อลีนะพี่นะด้านหลังเป็นยันนะพี่ขานี่นะคะ ด้านหลังเป็นลักษณะมียันแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะหลวงพ่อลีนะคะพี่เป็นลักษณะพระผงหลวงพ่อลีหลังยันเนาะพี่เนาะเป็นเนื้อออกสีดำๆแบบนี้นะคะพี่ขานี่นะคะ เดี๋ยวไงพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ขาแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า องค์นี้เป็นพระใสนะพี่ๆขา เป็นพระใสปี36นะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นลักษณะพระใสปี36เป็นองค์สีทองนะพี่นะ นี่นะคะพี่ มีตอกโค้ดนะพี่นะนี่ค่ะ เป็นลักษณะพระใสปี36นะคะพี่ขา มีตอกโค้ดนะคะพี่นี่นะคะ เป็นสีทองนะคะพี่องค์นี้เป็นสีทองนะคะ นี่เป็นพระใสปี36มีตอกโค้ดนะคะพี่ๆนี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ รายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคงนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคงรุ่นแรกนะพี่นะ เป็นลักษณะเลี่ยมเปิดหน้าแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะรูปหล่อหลวงพ่อคงเนาะพี่เนาะด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่เป็นลักษณะเปิดรูปหัวใจนะคะพี่ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคงนะคะพี่ เป็นรุ่นแรกเนาะพี่เนาะชัดนะคะพี่ๆชัดนะคะพี่ขาชัดเนาะ นี่นะคะเป็นรูปหล่อเก่าๆโบราณเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ พี่ที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมานะคะพี่ขา รายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงปู่เทศรุ่นแรกนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่เทศรุ่นแรกนะคะ นี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงปู่เทศรุ่นแรกนะพี่จ๋าเป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะ ชัดดูเนาะพี่เนาะเดี๋ยวยังไงไม่ชัดเจนโทรหรือทักไลน์มาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะพี่ๆ0849158065นะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เทศรุ่นแรกนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นลักษณะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ รายการถัดมานะพี่นี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญหล่อเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่ชมนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อเก่านะคะพี่ขา เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ ยังไงพี่ๆที่สนใจโทรหรือทักไลน์มาหาแม่บ้านได้นะพี่นะติดต่อกันมาได้นะคะพี่ๆนี่เป็นเหรียญหล่อเก่านะคะพี่ขาแม่บ้านมีพระเก่าพระเก็บสะสมนะคะพี่มาให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะพี่เนาะอ้าวองค์นี้เป็นเหรียญหล่อเก่านะคะพี่ขาเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ ชัดเนาะพี่เนาะชัดนะคะพี่ไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นลักษณะเหรียญเก่าเลี่ยมนะพี่นะเลี่ยมเก่าไว้เปิดหน้าไว้แบบนี้นะคะพี่ขา หน้าตาหลวงพ่อเงินชัดเจนนะพี่นะยังชัดเจนอยู่นะคะพี่ๆนี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ขาเป็นลักษณะเหรียญสภาพใช้นะพี่นะด้านหลังมีร่องรอยการใช้งานผ่านมาแล้วนะคะพี่นี่นะคะเป็นลักษณะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เนาะพี่เนาะ ชัดเนาะพี่เนาะเป็นเหรียญสภาพใช้นะคะพี่ขานี่นะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ เป็นรูปหล่อเก่าๆหลวงพ่อน้อยมีชื่อหลวงพ่อน้อยแบบนี้นะพี่นะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้นะคะพี่ๆ084-915-8065นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ ในบ้านให้ดูใต้ฐานเนาะนี่นะคะเป็นลักษณะใต้ฐาน นี่นะพี่นะเป็นลักษณะใต้ฐานรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ รายการถัดมานะพี่นี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญนะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญ นี่นะคะในบ้านให้ชมนะพี่นะ หลวงปู่สุขนะคะพี่ขานี่เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะพี่นะมีชื่อหลวงปู่ตรงนี้นะคะพี่ขาอยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยชัดเจนนะพี่นะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่อยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพี่นะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้ด้านหลังชัดเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะมียันแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดโพไซทองเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะ นี่นะคะยังไงพี่โทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ0849158065นะคะพี่ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะพี่ องค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อสุดนะคะพี่คะ นี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนะพี่นะ หลวงพ่อสุดวัดหนองหวายนะพี่นี่นะคะพี่เป็นหล่อโบราณแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะพี่ๆค่ะเก่าๆกันแบบนี้เลยค่ะพี่ หลวงพ่อสุดนะคะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อสุดนะคะพี่ขานี่นะคะเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นลักษณะหล่อโบราณหลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆเก่าๆกันแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นใต้ฐานนะพี่ด้านล่างเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่อ้าวองค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อสุดวัดหนองหวายนะคะพี่ขาสนใจเก่าๆแบบนี้นะพี่นะติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อคำนะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคำนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อคำนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคำนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะเป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อคำพี่ๆนี่ค่ะเป็นเหรียญด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคำเนาะพี่เนาะนี่เป็นด้านขอบนะคะยังไงพี่ที่สนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคำเนาะพี่เนาะนี่จะ ประมาณนี้ นะคะอ้าวรายการถัดมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ขา นี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะคะพี่ขา นี่นะคะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะพี่นะนี่ค่ะเป็นลักษณะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่นี่นะคะ เป็นลักษณะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆชัดเนาะพี่เนาะยังไงดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะคะพี่ นี่นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ขาด้านหลังนะคะด้านหลังเป็นลักษณะมียันแล้วแบบนี้นะพี่นะ20 สิงหา2514แบบนี้นะคะพี่ขานี่เป็นด้านขอบเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะชัดนะพี่นะชัดนะคะพี่ไม่ชัดเจนยังไง โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ รายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเนื่องนะคะพี่ นี่นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเนื่องนะคะพี่มีชื่อหลวงพ่อเนื่องแบบนี้นะคะพี่ๆคะ นี่นะคะ พี่ๆที่สนใจนะพี่นะโทรหรือทักไลน์มาหาแม่บ้านได้นะพี่นะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเนื่องนะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะมีเป็นเหมือนยันแบบนี้นะพี่นะ ขยุกขยิกขยุกขยิกแบบนี้นะพี่เนาะนี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเนื่องนะคะพี่ขาไม่ชัดเจนยังไงโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ084-915-8065นะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะ นี่ค่ะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเนื่องนะคะ อ้าวรายการถัดมา นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะพี่ขานี่นะคะพี่ เก่าๆกันแบบนี้เลยพี่จ๋า นี่ค่ะ วันนี้แม่บ้านนะคะพี่ ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ๆขายังไงฝากร้านแม่บ้านด้วยนะจ๊ะ อ้าวก็พี่ๆที่สนใจนะพี่นะสามารถโทรหรือทักไลน์มาได้ที่เบอร์ 0849158065 นะคะพี่ๆเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขานี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยนะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขายังไงก็ โทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะพี่ๆ0849158065นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่เดี๋ยวยังไง แม่บ้านฝากร้านแม่บ้านด้วยนะคะพี่ขาวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดอะไรผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบพระคุณทุกเสียงตอบรับจากพี่ๆ FC ทุกคนค่ะวันนี้แม่บ้านขอจบคลิป EP ที่116ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ